มาครับ <laughs> วันนี้เล่นกินเที่ยวเรามาไกลนะครับ
เดี๋ยว
ถึงบ้านเลยครับ
หลังจากผ่านโค้งมาตั้งหลายโค้งนะครับมาเจออาหารนะครับ
ครับ
กุ๊กกุ๊กเราก็มาเหมือนเดิมนะครับกุ๊ก
กินถ่าแล้วน้องเอ้ย เอ้ยกินถ่า
นี่ครับ
โอ้ ครับ นี่ครับเจ้าของบ้านนะครับ
เพื่อนมาไหล
ครับผม
โอ้ย
โอ
เต็มร้อย้ศพเลยนะครับ
ย ครับของโปรด
เอาไปตายอยู่ฮะเอาไปตาย
ของโปรดประจำเชฟ
เอาแล้วเนาะ
อันนั้นเลยหมดเตียงไปเอิญ
ให้พูดให้ก่อน
ไม่เตียงไม่เอิญนะ
ไม่เฮียน้อง
เอาส้มตำโอ้โหดูชูรสเราก่อนนะครับ
นี่ก็ได้นะ
เอาเอาเอาเงียงเลย
อุ้ยบัดนี้ละบัดที่บ่มีขนข้างล่างบัดนี้
นี่นะครับ
โอ้ย
เฮียเพิ่นเลย
ยอดนะครับ
ตายแบบนี้
บ่มีรสชาติเลยบัดนี้
เมี่ยงหวานเมี่ยงหัวเนาะ
เราตามใจเชฟนะครับ กุ๊กเราทำยังไงเราอร่อยหมดครับ
ครับอันนี้ก็อร่อยนะครับเต็มหม้อเลยครับ
ดูกลิ่น
ครับ หากินยากครับ ต้องลำบากออกเรือไป
อันนี้ เราเรื่องส้มตำครับ
เค็มขนาดนั้น ตัวที่กัน นั่งจุ่มอยู่หัวเขา
ประเดี๋ยวปิดกับพวกจะเกามันอย่างนี้
เป็นไงครับ
โอ้ย
ประเดี๋ยวคือเป็นสี่ว่ะ
บะแดกก็เป็นสิ
แม่ลงทงเลยเนาะ
ปลาแดกบ่แซ่บว่ายังว่าจะใส่ปลาแดกใส่แค่น้ำปลาก็พอ
เชฟเราชิมแล้วครับ แดนลงทงมากันครับ
ปลาร้าไม่อร่อย
อีกคำครับเดี๋ยวอีกคำ
จะใส่อะไรตรงนี้เหรอ
ครับโอ้เล่นกินเที่ยวเราวันนี้ครบสูตรเลยนะครับมีทุกอย่างครับ
ยี่สิบบาท
ครับ ทุกอย่างไม่ยี่สิบบาทนะครับทุกอย่างมูลค่าทั้งนั้นนะครับ มีอะไรบ้างครับ นี่ครับ
วันนี้นะครับ
ผู้ดำเนินรายการนะครับ
เรามีอาหารอีสานนะครับ เราจะไม่กินอาหารอะไรอะไรนะบาร์บีคิวอะไรนะมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะไม่ถูกปากนะครับ
ครับ
เป็นส้มตำนะครับส้มตำปูปลาร้าด้วยนะครับ
ส้มตำครับ ครับผม
นี่ครับ
ต่อด้วยครับ
ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาอีสานก้อยหอยครับ
ก้อยหอยนะครับ
ครับผมตัวนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
อืม
แมง
หัวแม่ง
คั่วแมงแคง
คั่วแมงแคงครับ
กล้วยมันแข็งครับ แล้วนี่ครับ
อันนั้น อะไร
ลวกแข้ง
รวมกับแข้ง
ลวกเกลือพวง
รวมแข้ง ต่อด้วยอันนี้ครับ ที่รักที่ครับ
กินได้บุญ
ต้มยำตัวนี้นะครับเป็นแกงส้มมะรุมนะครับผม
ครับ ครับผม
มะรุมสดๆจากไร่บ้านเราเองนะครับตัวนี้ลวกผักนะครับ
แล้วก็ ครับ
ตัวนี้
แตงสดๆนะครับ
แตงนะครับ
จากสวนเอาชิมดูเสียงกรอบๆนะครับ
ไม่ใช่
ถ้าเป็น
ไม่ใช่
อืม
เอา
เอา
สดจากตู้เย็น
อะไรอีก ก็จะ
<laughs> เย็น
อันนี้นะครับก็
นี่นะครับอาหารเราเยอะแยะแล้วครับเดี๋ยวมาชิมแตงกันให้ดูนะครับ
ถ้าเป็น คนสมัยโบราณเขาจะเรียกว่า เขาจะเรียกว่าแตงจริงนะครับ
ผู้หญิงเขาชอบ
แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นจริงแตงปลอมสักทีครับ
ผู้หญิงเขาชอบว่ะ
ผู้หญิงชอบ เขาจะเอาไปใช้ตอนกลางคืน
แล้วก็มีมะเขือสดนะครับ
เกลือครับ
จากต้น
อันนี้เป็น
อันนี้